สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะเราเจอกันอีกแล้วนะคะครูอาจารย์วันทนาทวีคุณธรรมนะคะคราวที่แล้วเนี่ยเราได้รู้ถึงเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศาสนานะคะว่าศาสนาเกิดขึ้นได้ยังไงมีความสำคัญยังไงแบ่งประเภทยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวในวันนี้ค่ะเราจะเข้าสู่ในเรื่องของศาสนาสำคัญต่างๆนะคะแต่ครูจะตัดใน part ที่เป็นพระพุทธศาสนาออกเพราะจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่จะมาพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาดูที่ศาสนาแรกเลยคือศาสนานี้นี่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลในสังคมไทยค่อนข้างจะเยอะเลยมาตั้งแต่อดีตนะคะก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองค่ะศาสนาพราหมณ์ฮินดูเกิดขึ้นในชมพูทวีปค่ะชมพูทวีปเนี่ยคือที่ไหนก็คือตรงบริเวณที่เป็นประเทศอินเดียตรงแถวนั้นตรงเอเชียใต้นั่นเองค่ะนะคะถือว่าเป็นศาสนาที่เก่าแก่มากๆเอาง่ายๆนี่คือศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่คือศาสนาที่ยังมีคนนับถืออยู่ในปัจจุบันค่ะศาสนานี้เนี่ยคือเก่าแก่ที่สุดแล้วนะถามว่าศาสนาที่เก่าแก่กว่านี้มีไหมมีค่ะแต่ว่าเป็นศาสนาที่ตายไปแล้วก็คือไม่มีคนนับถืออยู่ในปัจจุบันแล้วนะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดูเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก 3,500 ปีที่แล้วค่ะ เราจำง่ายๆว่าเก่าแก่กว่าศาสนาพุทธประมาณ 1,000 ปีนะคะโดยประมาณนะคะเก่าแก่กว่าศาสนาพุทธประมาณ 1,000 ปีศาสนาพุทธเราอายุประมาณ 2,500 ปีเขาก็จะอายุประมาณ 3,500 ปีนะคะนะคะแต่ทีนี้เนี่ยศาสนาเนี้ยถึงแม้จะบอกว่าอุ๊ยศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะอายุประมาณ 3,500 ปีแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในประวัติของเขาเขาจะวิวัฒนาการมาจากความเชื่อที่เก่าแก่ยิ่งกว่านั้นอีกค่ะแสดงว่าความเป็นมาของเขาของศาสนาเขาเนี่ยโหเก่าแก่ยิ่งกว่า 3,500 ปีอีกนะคะนะคะเป็นศาสนาพหุเทวนิยมค่ะจำได้ไหมคะคราวที่แล้วครูบอกว่าศาสนาเก่าๆเนี่ยจะมีลักษณะเป็นพหุเทวนิยมเพราะเขาจะพัฒนามาจากความเชื่อเรื่องธรรมชาติซึ่งธรรมชาติก็จะมีหลากหลายก็จะมีเทพเจ้าประจำธรรมชาติเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะที่แบบเป็นพหุเทวนิยมเทพเจ้าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปนี่ค่ะมาดูที่ตัวศาสดาค่ะไม่ปรากฏว่ามีศาสดาค่ะคือไม่ปรากฏศาสดาค่ะนะคะถ้าถามคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาจะบอกว่าศาสนาเขาว่าเกิดจากพระพรหมนะแต่ถ้าดูในแง่ของการศึกษาศาสนาเนี่ยก็คือต้องบอกว่าศาสนานี้เก่าแก่มากๆพอเก่าแก่มากๆปุ๊บก็จุดหาจุดเริ่มต้นไม่เจอค่ะว่าเริ่มต้นจากใครคนไหนนะคะเพราะพัฒนามาจากความเชื่อประจำธรรมชาติซึ่งเป็นความเชื่อเก่าแก่มากๆของมนุษย์นั่นเองนะคะนี่ค่ะนะคะถ้าดูในแง่ประวัติศาสตร์เนี่ยศาสนานี้เกิดขึ้นจากการผสมผสานความเชื่อของคนสองกลุ่มค่ะนะคะอันแรกเลยค่ะคือความเชื่อของชาวอารยัน ชาวอายันนี่เป็นแบบถ้าพูดภาษาเราก็คือเป็นคนผิวขาวนะคะอพยพมาจากทางเอเชียตะวันตกเฉียงใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับความเชื่อของพวกคนพื้นเมืองหรือพวกมิลักขะพวกนี้จะเป็นคนที่ผิวคล้ำๆนะคะนะคะผิวคล้ำๆจะอยู่ที่ชมพูทวีปอยู่แล้วตั้งแต่ดั้งแต่เดิมและสร้างอารยธรรมของตัวเองค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดจะขึ้นจากตอนที่พวกชาวอายันเนี่ยนะคะอพยพเข้ามานะแล้วก็มาทำสงครามกับพวกมิลักขะนะคะพอมาทำสงครามกับพวกมิลักขะก็สามารถเอาชนะพวกมิลักขะซึ่งเป็นคนพื้นเมืองได้แต่ทีนี้พอหลังจากที่ชาวอายันเอาชนะพวกมิลักขะได้เข้ามามีอำนาจในบริเวณตอนเหนือของชมพูทวีปแล้วเนี่ยเขาเองเขาไม่ได้กำจัดความเชื่อของพวกมิลักขะค่ะแต่ผสมผสานความเชื่อระหว่างชาวอายันกับชาวมิลักขะเอาไว้ด้วยกันนั่นเองนะคะจนเกิดเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูขึ้นนะคะมาดูในเรื่องของเทพเจ้าค่ะนี่ค่ะนับถือเทพเจ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะว่าวิวัฒนาการมาจากความเชื่อเรื่องของเทพประจำธรรมชาติใช่ไหมคะนะแล้วก็ถ้าเราสังเกตว่าศาสนาที่เป็นศาสนาโบราณโบราณศาสนาที่เป็นพหุเทวนิยมศาสนาโบราณโบราณเนี่ยเทพเจ้าของเขาจะมีลักษณะคล้ายมนุษย์ค่ะนะคะดูง่ายๆเรามองไปที่เพื่อนๆเราเพื่อนเราแต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกันใช่ไหมคะบางคนใจดีบางคนโกรธง่ายบางคนโมโหร้ายบางคนใจเย็นเห็นไหมแต่ละคนไม่เหมือนกันหรือแม้กระทั่งเพื่อนเราคนหนึ่งเนี่ยคนนี้เป็นเพื่อนที่แบบน่ารักมากๆเลยใจดีมากๆเลยแต่เวลาเขาโกรธเขาก็เอาเรื่องเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหมคะแสดงว่าเทพเจ้าเนี่ยจะมีความรู้สึกรักโลภโกรธเกลียดชังเหมือนกับมนุษย์เราที่เหมือนกับเพื่อนๆเรานี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นทำยังไงดีล่ะในเมื่อเทพเจ้ามีความรู้สึกต่างๆเหล่านี้เหมือนมนุษย์เราก็ต้องพยายามหาทางทำยังไงก็ได้ให้เทพเจ้าเนี่ยเมตตาเอ็นดูเราใช่ไหมคะทำยังไงก็ได้ที่ให้เทพเจ้านะเห็นว่าโอ้เรานี่เป็นศาสนิกชนที่ดีนะท่านจะได้อำนวยพรให้เราใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเกิดการแบบบูชาเทพเจ้าด้วยวิธีแตกต่างกันไปนะเพื่อให้แบบเทพเจ้าเนี่ยอำนวยประโยชน์นะอำนวยประโยชน์ให้กับมนุษย์นะคะเพราะเขาจะเชื่อว่าถ้าเทพเจ้านี่แบบเมตตาเราก็จะอำนวยประโยชน์ให้เราแต่ถ้าเทพเจ้าโกรธเราก็จะบันดาลหายนะให้เกิดกับเราได้นั่นเองนะคะ เทพเจ้ามีเยอะมากค่ะเพราะว่าเป็นความเชื่อที่มาจากความเชื่อธรรมชาติและยังบวกผสมระหว่างความเชื่ออะไรนะเรื่องสุริยะเทพเรื่องเทพประจำธรรมชาติของพวกอารยันเทพประจำโลกธาตุของพวกมิลักขะเพราะฉะนั้นเทพก็จะเยอะขึ้นไปใหญ่เลยนะคะแต่เทพเจ้าองค์สำคัญสำคัญเนี่ยจะมี3พระองค์นะคะสามพระองค์นี้เราเรียกรวมๆว่าพระตรีมูรติใช่ไหมคะนะคะก็คือแบบความเชื่อเรื่องพระตรีมูรตินั่นเองนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทพเจ้า3พระองค์เนี่ยก็คือเทพเจ้าองค์เดียวกันคือพระตรีมูรติแต่ท่านแบบแยกภาคออกมาเป็น3ภาคทำหน้าที่ต่างกันใช่ไหมคะเทพเจ้าที่สำคัญ3พระองค์ก็คือพระพรหมพระวิษณุแล้วก็พระศิวะนั่นเองค่ะนะคะพระพรหมจะเป็นเทพเจ้าผู้สร้างค่ะนะเป็นเทพเจ้าผู้สร้างโลกนะคะโลกที่พระพรหมสร้างจะเป็นโลกที่แบบโอ้สะอาดบริสุทธิ์ใช่ไหมคะมีแต่คุณความดีนะคะนะคะเป็นพระผู้สร้างเราเคยได้ยินคำว่าพรหมผู้สร้างใช่ไหมคะนะคะเป็นเทพพระเจ้าผู้สร้างโลกทีนี้แม้โลกที่พระพรหมสร้างจะเป็นโลกที่สะอาดบริสุทธิ์เต็มไปด้วยคุณความดีนะคะแต่โลกใบนี้จะแปดเปื้อนขึ้นทุกวันค่ะจะมีความชั่วเกิดขึ้นมีความแปดเปื้อนเกิดขึ้น ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพระวิษณุหรือบางทีเราก็เรียกอีกอย่างว่าพระนารายณ์ใช่ไหมคะท่านจะเป็นเทพเจ้าผู้พิทักษ์คุ้มครองโลกใบนี้ค่ะนะในเวลาที่โลกเราเกิดยุคเข็นเกิดสิ่งชั่วร้ายเกิดขึ้นพระวิษณุก็จะอวตารลงมาค่ะอวตารลงมาเป็นมนุษย์มาช่วยปราบยุคเข็นนั้นมาช่วยปราบสิ่งชั่วร้ายนั้นนะคะถ้าดูตามแบบอะไรนะคะ ตามวรรณกรรมที่เราเรียนกันอยู่อย่างเช่นพระรามอย่างเงี้ยก็คือพระนารายณ์อวตารเห็นไหมคะ พระกฤษณะอย่างเงี้ยก็พระนารายณ์อวตารนะคะหรือแม้กระทั่งความเชื่อในสังคมไทยกษัตริย์เราก็เป็นสมมุติเทพก็คือเป็นนะคะเป็นพระนารายณ์อวตารนั่นเองใช่ไหมคะนี่ค่ะนะพระวิษณุเป็นเทพที่คอยพิทักษ์คุ้มครองโลกจริงๆเทพทุกพระองค์อวตารได้นะคะแต่เวลาเราพูดถึงเทพอวตารเราจะนึกถึงพระวิษณุเพราะท่านจะมีหน้าที่คุ้มครองโลกใบนี้ท่านก็จะอวตารเป็นร่างนู้นร่างนี้ลงมาที่โลกใบนี้เพื่อปราบยุคเข็นนะคะนะคะพระศิวะค่ะนี่คือเทพเจ้าผู้ทำลายโลกบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมท่านทำลายโลกล่ะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าพระพรหมสร้างโลกที่บริสุทธิ์สะอาดแต่โลกจะแปดเปื้อนขึ้นทุกวันทุกวันแม้พระวิษณุจะพยายามทำนุบำรุงรักษาคุ้มครองยังไงโลกก็ยังแปดเปื้อนขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยค่ะความชั่วมีอำนาจเหนือความดีคนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นผิดเป็นชอบโอ้โหช่วงนั้นก็จะถูกอยู่ในยุคที่เรียกว่ากาลียุคค่ะเพราะฉะนั้นโลกจะเต็มไปด้วยความชั่วร้ายค่ะก็จะเป็นหน้าที่ของพระศิวะที่จะต้องทำลายโลกที่ชั่วร้ายใบนี้นะคะพระศิวะจะมีดวงตาดวงที่3อยู่กลางหน้าผากค่ะดวงตานี้ถ้าลืมขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะมองไปที่ไหนก็จะเกิดไฟบรรลัยกันล้างผลาญใช่ไหมคะนี่ค่ะเป็นเทพเจ้าผู้ทำลายโลกเพราะฉะนั้นการทำลายโลกของพระศิวะคือการทำลายความชั่วร้ายค่ะนะเพื่อให้ทุกอย่างกลับไปแบบเหมือนเริ่มต้นใหม่ให้พระพรหมสร้างโลกใหม่ขึ้นมาค่ะแล้วก็ดำเนินต่อไปจนโลกนั้นแปดเปื้อนมากๆเอาไม่อยู่ละพระศิวะก็ทำลายโลกแล้วพระพรหมก็สร้างโลกขึ้นใหม่ค่ะนะคะเป็นแบบหนึ่งกับหนึ่งกันไปเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือแบบเทพเจ้าที่สำคัญ3พระองค์นะคะนะคะมาดู เรื่องของโครงสร้างชนชั้นทางสังคมบ้างนะคะ ในสังคมที่เป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาจะมีความเชื่อเรื่องระบบวรรณะระบบวรรณะคืออะไรระบบวรรณะมันเป็นลักษณะของโครงสร้างชนชั้นทางสังคมแบบหนึ่งค่ะแต่มันจะแตกต่างจากโครงสร้างชนชั้นทางสังคมของที่อื่นนะคะตรงที่ระบบวรรณะเขาเชื่อว่าเกิดจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดในเมื่อเกิดจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดแปลว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดวรรณะไหนก็ตายวรรณะนั้นนะคะแต่ละวรรณะจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าในความเชื่อก็คือเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดใช่ไหมคะแต่ถ้าเราพิจารณาจากรากศัพท์แล้วก็พิจารณาจากประวัติศาสตร์เนี่ยคำว่าวรรณะเนี่ยถ้าดูจากรากศัพท์แปลว่าสีและถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์จะมีพวกอารยันผิวขาวกับพวกมิลขะที่ผิวคล้ำๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหมายถึงสีผิวเนี่ยแหละค่ะนะคะสีผิวนั่นเองนะคะโดยพวกอารยันคือพวกผิวขาวหรือที่เราเรียกกันก็คือเป็นแขกขาวอย่างเงี้ยนะคะนะพวกมิลขะหรือทาราวิกเนี่ยคือพวกคนพื้นเมืองผิวจะคล้ำๆดำแดงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจึงมีการแบ่งสีผิวนะคะแบ่งวรรณะค่ะก็คือแบ่งสีผิวนั่นเองนะคะว่าเป็นแบบอะไรนะชนเป็นวรรณะของชนชั้นพวกอารยันหรือวรรณะของชนชั้นชนพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจึงมีการแบ่งแบบโครงสร้างทางสังคมตามสีผิวนั่นเองนะคะอันนี้คือดูในแง่ประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะมาดูวรรณะ ที่เขาแบ่งนะคะจะแบ่งเป็น4วรรณะด้วยกันค่ะเชื่อว่าแต่ละวรรณะเนี่ยเกิดจากเทพเจ้าเป็นผู้กำหนดเกิดจากส่วนต่างๆของเทพเจ้าที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะอันแรกเลยวรรณะพราหมณ์ค่ะวรรณะพราหมณ์นี่เป็นวรรณะของนักบวชทำหน้าที่ก็คือศึกษาพระคัมภีร์ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นที่เคารพนับถือมากๆนะคะวรรณะที่2คือวรรณะกษัตริย์วรรณะกษัตริย์คือวรรณะของผู้ปกครองค่ะไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ราชวงศ์นักรบนักปกครองต่างๆใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นวรรณะกษัตริย์ค่ะนะวรรณะแพทย์ค่ะวรรณะแพทย์คือประชาชนคนทั่วไปที่ไม่ใช่นักปกครองค่ะซึ่งก็จะประกอบอาชีพแตกต่างกันไปเป็นพ่อค้าเป็นเกษตรกรเป็นสถาปนิกเป็นคุณหมอเห็นไหมคะก็คือคนทั่วๆไปที่ไม่ใช่นักปกครองค่ะวรรณะศูทรวรรณะศูทรคือ ชนชั้นแรงงานมีอาชีพใช้แรงงานในการรับใช้ผู้อื่นอย่างเช่นถ้าในภาคเกษตรก็ไม่ใช่เจ้าของไร่นาแต่เป็นคนที่รับจ้างเกี่ยวข้าวทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าในภาคของแบบตามบ้านเรือนก็คือเป็นคนรับใช้ภาคของอะไรนะคะการผลิตก็จะเป็นแบบแรงงานที่อยู่ในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะนี่คือวรรณะศูทรคือวรรณะของผู้ใช้แรงงานนั่นเองค่ะนะทีนี้ถ้าเราดูตามประวัติศาสตร์ที่บอกว่าวรรณะคือสีผิวถ้าดูตรงนี้เอาแล้วตรงไหนอันไหนคือสีผิวไหนแล้วเนี่ยวรรณะ1 2 3คือพราหมณ์กษัตริย์แพทย์เนี่ยเชื่อว่าเป็นวรรณะที่เป็นคนผิวขาวคือพวกอารยันค่ะเพราะพวกอารยันนี้เข้ามาปุ๊บก็แบบรบชนะเขาก็จะมีอำนาจใช่ไหมคะพอมีอำนาจปุ๊บก็จะแบบอะไรนะคะเหมือนกับก็จะกดคนพื้นเมืองเอาไว้ให้เขาแบบเหมือนกับเป็นคนที่คอยรับใช้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น3วรรณะแรกจะเป็น3วรรณะของพวกอารยันนั่นเองนะคะส่วนวรรณะศูทรก็เป็นวรรณะของคนพื้นเมืองนะคะนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูที่คัมภีร์ของศาสนาบ้างนะคะนี่ค่ะคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเราจะเรียกว่าคัมภีร์พระเวทนะคะคัมภีร์พระเวทเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น4คัมภีร์ด้วยกันนะคะก็คือฤคเวทยชุรเวทสามเวทแล้วก็อาถรรพเวทนะคะ อันแรกฤคเวทค่ะฤคเวทนี่จะเป็นคัมภีร์ที่เป็นบทสวดสรรเสริญเทพเจ้านะคะเป็นบทสวดสรรเสริญเทพเจ้านะคะแล้วก็ยชุรเวทค่ะยชุรเวทนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกระเบียบพิธีกรรมในการประกอบพิธีบูชายัญอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะนะคะส่วนสามเวทก็จะเป็น บทขับกล่อมเทพเจ้าค่ะบทขับกล่อมเทพเจ้าเวลาเรามีพิธีกรรมเราอัญเชิญเทพเจ้าลงมาในพิธีใช่ไหมคะ ช่วงระหว่างนั้นก็ต้องมีการสวดบทสามเวทค่ะเพื่อขับกล่อมเทพเจ้าให้ได้รับความเพลิดเพลินนั่นเองค่ะส่วนอาถรรพเวทเป็นคัมภีร์เวทมนต์คาถาค่ะซึ่งก็จะมีทั้งเวทมนต์ให้คุณให้โทษอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราดูคัมภีร์พระเวทสี่คัมภีร์เนี่ยค่ะสามคัมภีร์แรกฤคเวทยชุรเวทและสามเวทเนี่ยเราเรียกรวมๆว่าเป็นคัมภีร์ไตรเวทหรือไตรเพทนั่นเองนะคะส่วนอาถรรพเวทนี่จะเกิดขึ้นทีหลังเลยนะคะแต่รวมๆแล้วก็คือจะมี4คัมภีร์4คัมภีร์ด้วยกันนะคะนะคะ ในคัมภีร์พระเวทในแต่ละคัมภีร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ตอนใหญ่ๆค่ะตอนแรกเนี่ยจะเป็นมันตระนะคะมันตระเนี่ยจะเป็นแบบอะไรนะบทสดุดีเทพเจ้าค่ะนะเป็นรวมบทสดุดีเทพเจ้านะคะแล้วก็เป็นพราหมณะพราหมณะก็จะเป็นพวกรายละเอียดพิธีกรรมต่างๆนะคะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นอารัญญกะอารัญญกะนี่จะพูดถึง การดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงชีวิตของมนุษย์นะคะจนกระทั่งตั้งแต่แบบแต่ละช่วงชีวิตของมนุษย์จนกระทั่งถึงแบบสละทางโลกออกไปดำเนินชีวิตอยู่ในป่าเป็นคู่มืออยู่ป่าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนอุปนิษัทนี่จะเป็นพวกหลักปรัชญาว่าด้วยเรื่องของคำสอนความเชื่อนะปรัชญาของศาสนาเรื่องของโมกขะการหลุดพ้นจากความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือในคัมภีร์พระเวทนะคะก็จะพูดถึงสิ่งเหล่านี้นะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูบ้างค่ะนี่ค่ะจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่ที่ไหนนะคะจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเราเรียกว่าโมกขะค่ะโมกขะเป็นภาวะที่หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูว่าเอ๊ะแล้วโมกขะเป็นยังไงเราก็ต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาจะมีความเชื่อเรื่องแกนกลางของชีวิตเนี่ยแกนกลางของชีวิตถ้าพูดง่ายๆถ้าพูดภาษาเราคือวิญญาณจริงไหมคะแต่คนในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาจะเรียกแกนกลางของชีวิตว่าอาตมันหรือชีวาตมันนะคะซึ่งเราก็คือหมายถึงวิญญาณของเรานั่นแหละนะคะอาตมันหรือชีวาตมันเขาเชื่อว่าอาตมันหรือวิญญาณของเราเนี่ย เกิดขึ้นจากวิญญาณสากลเป็นวิญญาณสากลเป็นพลังของสากลเลยวิญญาณสากลนั้นเราเรียกว่าปรมาตมันนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเป็นพรหมใช่ไหมคะนะปรมาตมันปรมาตมันเป็นวิญญาณสากลเป็นพลังของสากลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าพูดของเราก็เป็นแบบอะไรนะเหมือนเป็นพลังของจักรวาลอะไรประมาณแบบนี้ถ้าพูดแบบภาษาเข้าใจง่ายๆนะคะนะคะนี่ค่ะเป็นตัวตนสากลเป็นพลังสากลเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยปรมาตมันและเป็นต้นกำเนิดอาตมันทั้งปวงอาตมันคือวิญญาณของเราเนี่ยจะเกิดจากปรมาตมันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการจะบรรลุโมกขะได้ก็คือเป็นภาวะที่อาตมันของเราไปรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปรมาตมันอีกครั้งเราเกิดจากปรมาตมันนะเราจะพ้นจากความทุกข์ได้เราต้องไปรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปรมาตมันค่ะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะนี่ค่ะนี่คือความเชื่อของเขานะคะนะคะนี่ค่ะเห็นไหมปรมาตมันเนี่ยเป็นวิญญาณสากลเป็นต้นกำเนิดอาตมันทั้งปวงพออาตมันเนี่ยแยกออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราแยกออกมาแล้วปุ๊บเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเนี่ยคือเราก็ทำทุกอย่างเพื่อตัวเราใช่ไหมนึกถึงแต่ตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยึดที่ตัวเราเองเป็นศูนย์กลางเราก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกนี้ไม่จบไม่สิ้นนะคะแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเข้าใจอย่างถูกต้องว่าเอ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งของปรมาตมันนะเราต้องปฏิบัติตามคำสอนต้องแสดงความจงรักภักดีต้องปฏิบัติตามคำสอนต้องมีความเข้าใจที่ถ่องแท้เพื่อที่วันหนึ่งเราจะกลับไปรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปรมาตมันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะและภาวะที่เราเป็นรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปรมาตมันคือภาวะที่หลุดพ้นจากความทุกข์หรือที่เรียกว่าโมกขะนั่นเองค่ะนะคะครูจะให้ดูอันนี้นะคะนี่ค่ะปรมาตมันเป็นวิญญาณสากลใช่ไหมคะเป็นต้นกำเนิดของวิญญาณทั้งปวงเนี่ยอาตมันคือวิญญาณเราอ่ะก็เกิดจากปรมาตมันนะครั้งหนึ่งเราเคยรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปรมาตมันมาก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็หลงผิดนะทำในสิ่งต่างๆตามที่เราต้องการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเราก็เลยเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ไม่จบไม่สิ้นค่ะจนวันหนึ่งเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าอุ้ยเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปรมาตมันนะเราต้องกลับไปรวมกับปรมาตมันนะประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของศาสนานะเมื่อนั้นอาตมันจะกลับไปรวม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปรมาตมันอีกครั้งเมื่อนั้นเราก็จะเรียกว่าเนี่ยคือโมกขะนั่นเองนะคะการหลุดพ้นจากความทุกข์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะทีนี้จะไปสู่โมกขะต้องทำยังไงจะไปสู่โมกขะเนี่ยสามารถทำได้3ทางค่ะ3ทางด้วยกันแต่ถ้าเราดูเนี่ย3ทางนี้มันเป็นทางที่สอดคล้องกันนะคะมันเป็นทางที่สอดคล้องกันเพียงแต่ใครจะเน้นทางใดทางหนึ่งก็ได้แต่มันจะเกิดขึ้นด้วยกันอยู่แล้วนะคะอันแรกเลยกรรมโยคะคือการด้วยการกระทำค่ะไปสู่โมกขะด้วยการกระทำพูดง่ายๆก็คือทำตามคำสอนทำความดีทำในสิ่งที่แบบอะไรนะแบบเพื่อศาสนาเพื่อความดีตามคำสอนนะคะภักติโยคะคือแสดงความจงรักภักดีสวดสรรเสริญบูชาสวดอ้อนวอนถวายสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยค่ะนี่คือภักติโยคะนะคะชยานโยคะคือเรียนรู้ถึงอะไรนะเหมือนกับหลักปรัชญาของศาสนาทำให้เกิดความรู้แจ้งเกิดความเข้าใจที่แท้จริงว่าเราเคยเป็นส่วนหนึ่งของปรมาตมันแล้วกลับไปรวมเป็นส่วนหนึ่งของปรแล้วต้องการกลับไปรวมเป็นส่วนหนึ่งของปรมาตมันอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่คือ3ทางนี้คือด้วยการกระทำนะคะตามคำสอนของศาสนาด้วยการแสดงความจงรักภักดีต่อเทพเจ้าและด้วยการแบบศึกษาหลักปรัชญาจนเกิดความรู้แจ้งนั่นเองนะคะแต่ทีนี้3ทางนี้แล้วทำถึงระดับไหนเหรอถึงจะไปสู่โมกขะทำจนกระทั่งเทพเจ้า พอใจค่ะเมื่อเทพเจ้าพอใจว่าอุ๊ยเราเนี่ยเป็นคนที่แบบตั้งใจจริงเทพเจ้าจะเป็นผู้ที่บันดาลให้เราไปสู่โมกขะได้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าพูดไปแล้วตามตรงก็คือโมกขะเกิดขึ้นจากการบันดาลของเทพเจ้าแต่เทพเจ้าจะบันดาลให้เกิดโมกขะกับเราหรือเปล่าให้เราไปสู่ภาวะโมกขะหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าเราได้ทำให้ท่านเห็นหรือยังนะคะเราได้ทำตามทาง3ทางเนี่ยโยคะ3ทางเนี่ยให้ท่านได้เห็นหรือยังนั่นเองนะคะนะคะนี่คือตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาจะดำเนินชีวิตตามแต่ละช่วงของชีวิตนะคะเขาจะดำเนินชีวิตตามหลักที่เขาเรียกว่าหลักอาสมสี่เพราะฉะนั้นหลักอาสมสี่เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนในการดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงว่าแต่ละช่วงเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรมีหน้าที่หลักอะไรนะคะแบ่งออกเป็น4ช่วงด้วยกันค่ะช่วงแรกเลยค่ะเราเรียกว่าช่วงแรกเลยเราเรียกว่าพรหมจรรย์ค่ะพรหมจรรย์คือวัยของนักเรียนเนี่ยแหละค่ะวัยนี้คือยังเป็นแบบเด็กๆยังไม่ได้พร้อมในการดำเนินชีวิตยังไม่ได้พร้อมที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวยังเป็นเด็กอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเป็นวัยที่จะต้องฝึกฝนตัวเองต้องหาความรู้ต้องฝึกทักษะของตัวเองเพื่อที่จะโตขึ้นไปแล้วก็มีครอบครัวเลี้ยงดูตัวเองในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นพรหมจรรย์คือวัยของผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมีหน้าที่หลักเลยก็คือหน้าที่ศึกษาเล่าเรียนนั่นเองใช่ไหมคะอย่างวัยของนักเรียนอย่างเงี้ยเรียกว่าวัยพรหมจรรย์นะเป็นวัยของผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนค่ะส่วนคฤหัสถ์อันนี้คือแบบโหเรียนจนมีความรู้ละประกอบอาชีพได้ละหาเลี้ยงตัวเองได้ละดูแลครอบครัวได้ละเพราะฉะนั้นวัยคฤหัสถ์คือวัยของผู้ใหญ่แต่งงานมีครอบครัวประกอบอาชีพทำมาหาเลี้ยงชีพดูแลลูกดูแล ครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะนี่คือวัยของคฤหัสถ์นะคะอย่างวัยครูอย่างเงี้ยเรียกว่าวัยคฤหัสถ์ใช่ไหมคะวานปัตคือวัยของคนที่แบบอายุเยอะละลูกหลานก็โตละลูกหลานก็มีครอบครัวมีอาชีพมั่นคงละเพราะฉะนั้นฉันก็เริ่มแบบปล่อยวางละเริ่มปล่อยวางแล้วเริ่มดูลูกหลานอยู่ห่างๆคอยให้กำลังใจเขาอยู่ห่างๆนะเริ่มแบบอะไรนะ เริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำพักผ่อนไปวัดไปวาอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือวัยคุณย่าคุณยายเราอะวันอปัตนะคะวัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะที่แบบเกษียณจากการทำงานและเริ่มปล่อยวางละแล้วก็เริ่มแบบดูแลลูกหลานอยู่ห่างๆเพราะลูกหลานก็โตๆกันละนะรู้เรื่องกันละอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนสัญญาสีค่ะสัญญาสีเป็นขั้นตอนสุดท้ายของชีวิตค่ะเป็นขั้นตอนของการที่สละชีวิตทางโลก สละชีวิตทางโลกเลยโอ้ลูกหลานอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วฉันไม่ต้องไปยุ่งกับเขาละแล้วก็ไปอยู่ป่าค่ะไปออกบวชเป็นนักบวชสัญญาสีอยู่ในป่าเพื่อแสวงหาทางสู่โมกขะคือถึงขั้นคืออยู่ในวัยที่แบบเอ้ยฉันแบบอะไรนะปล่อยวางแล้วอะลูกหลานฉันโตแล้วฉันก็ไปหาทางสู่โมกขะแล้วนะคะก็สละชีวิตทางโลกนะไปอยู่ในป่าไปปฏิบัติตามคำสอนเพื่อมุ่งสู่โมกขะแล้วนั่นเองนะคะนี่ค่ะสี่ขั้นตอนของชีวิตนะคะวัยพรหมจรรย์คือวัยเด็กศึกษาเล่าเรียนวัยคฤหัสถ์คือวัยผู้ใหญ่ที่แต่งงานมีครอบครัวทำมาหาเลี้ยงชีพวานปัตคือวัยของ คนที่แบบมีอายุสูงอายุแล้วเริ่มปล่อยวางแล้วใช่ไหมคะดูแลลูกหางหลานอยู่ห่างๆใช่ไหมคะส่วนสัญญาสีนี่คือแบบสละชีวิตทางโลกแล้วนะคะออกบวชเลยเพื่อแสวงหาทางสู่โมกขะนะคะนะคะนี่ค่ะคือขั้นตอนตามหลักอาสมสี่นั่นเองนะคะทีนี้เราจะมาดูนิกายต่างๆนะคะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูบ้างค่ะทีนี้ก่อนอื่นต้องบอกว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยโอ้โหมีนิกายเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเขามีเทพเจ้าเยอะมากนะโดยหลักๆแล้วแต่ละนิกายเนี่ยก็จะยึดพระเวทเหมือนกันแต่จุดที่ต่างกันของแต่ละนิกายก็คือจะนับถือเทพเจ้าสูงสุดเนี่ยแตกต่างกันนะว่าแบบเทพเจ้าสูงสุดที่เขานับถือเนี่ยคือใครนะคะอย่างอันแรกเลยอันนี้คือนิกายที่สำคัญนะคะอย่างไวษณพนิกายเนี่ยก็จะนับถือพระนารายณ์นะคะหรือพระวิษณุเป็นเทพเจ้าองค์สูงสุดนะคะเพราะฉะนั้นในนิกายไวษณพนิกายเนี่ยเขาก็จะเชื่อในเรื่องของการอวตารของพระนารายณ์ใช่ไหมคะอวตารลงมาเป็นบุคคลต่างๆเพื่อปราบยุคเข็ญอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือนิกายไวษณพนะคะไสยวนิกายก็จะนับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุดเลยนะคะพรหมนิกายก็เหมือนกันก็จะนับถือพระพรหมเป็นเทพเจ้าสูงสุดนะคะศักตินิกายอันนี้จะนับถือเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงค่ะนะนับถือเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงนะคะเป็นเทพเจ้าองค์หลักของเขาเลยนะคะนี่ค่ะแสดงว่าแต่ละนิกายเนี่ยก็จะยึดพระเวทนั่นแหละเพียงแต่ว่าเทพเจ้าองค์ที่สำคัญที่สุดของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราจะหมดแล้วค่ะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะแต่เวลาเนี่ยยังพอเหลืออยู่นิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราจะลองมาดู ข้อสอบนะคะลองมาดูข้อสอบนะครูรวมข้อสอบแบบของปีเก่าๆลองมาให้ดูกันนะคะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ ลองมาดูด้วยกันนะคะ มาดูข้อแรกเลยนะคะมาดูข้อแรกเลยนะคะจากที่เรา เราพูดถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาแล้วนะลองมาช่วยกันคิดซิว่าแต่ละข้อน่าจะตอบว่าอะไรนะคะข้อแรกเลยนะคะข้อใดกล่าวถึงลัทธิตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูถูกต้องที่สุดนะคะข้อใดกล่าวถึงลัทธิตรีมูรติตรีมูรติที่บอกเป็นเทพเจ้าใช่ไหมคะที่แบ่งภาคออกเป็น3พระองค์นะคะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูถูกต้องที่สุดข้อแรกค่ะพระพรหมสร้างสรรค์พระวิษณุบำรุงเลี้ยงดูพระอัคคณีทำลายนะคะนะพระพรหมสร้างสรรค์พระวิษณุบำรุงเลี้ยงดูพระอัคคณีทำลายข้อ2พระพิฆเนศสร้างสรรค์พระนารายณ์บำรุงเลี้ยงดูพระกฤษณะทำลายนะ ข้อ3ค่ะพระพรหมสร้างสรรค์พระวิษณุบำรุงเลี้ยงดูพระศิวะทำลายนะคะข้อ4พระอิศวรสร้างสรรค์พระพรหมบำรุงเลี้ยงดูพระศิวะทำลายนะคะอันนี้นี่ ถ้าเราจำเทพ ในเทพตรีมูรติได้เราจะรู้เลยว่าข้อไหนเป็นคำตอบเพราะว่ามันจะมีข้อที่แบบเป็นคำตอบที่ไม่ใช่เทพตรีมูรติค่ะเทพตรีมูรติก็คือจะมีพระพรหมพระวิษณุแล้วก็พระศิวะจริงไหมคะพระพรหมเนี่ยเป็นเทพผู้สร้างพระวิษณุเนี่ยจะคอยปกปักรักษาบำรุงเลี้ยงดูนะคะแล้วก็พระศิวะนี่ก็จะทำลายความชั่วร้ายต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็ต้องเป็นตัวเลือกที่3นั่นเองค่ะนี่ค่ะตัวเลือกที่3นะคะ ส่วนข้ออื่นเนี่ยพระอัคคณีนี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะนะคะ พระกฤษณะพระพิฆเนศก็ไม่ได้อยู่ในพระตรีมูรติพระอิศวรก็ไม่ใช่นะคะนะคะต่อไปค่ะนี่ค่ะข้อที่2ค่ะนะเรื่องรามเกียรติ์ค่ะนี่เป็นวรรณกรรมที่เราเรียนหนังสือก็ได้เรียนใช่ไหมเรียนภาษาไทยค่ะก็ได้เรียนมีพระรามเป็นตัวเอกนะคะสืบเนื่องมาจากคติของนิกายใดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูพระรามนี่ท่านลงมาเพื่อที่จะปราบทศกัณฐ์จริงไหมแสดงว่าตอนนั้นช่วงนั้นโลกมียุคมีเข็นมีภัยใหญ่จริงไหมคะพระรามก็เลยอวตารก็เลยมีการอวตารลงมาเป็นพระรามเพื่อปราบยุคเข็นนั้นผ่าภัยนั้นนะความเชื่อไหนนะเรื่องเกี่ยวกับการอวตารลงมาเพื่อปราบยุคเข็นนะคะเนี่ยไวยสนพนิกายศักตินิกายพรหมนิกายไสยวนิกายนะคะนะคะวิกายนี้เชื่อในเรื่องการอวตารของเทพที่ลงมาปกปักรักษาโลกก็ต้องเป็นไวยสนพนิกายค่ะก็คือนับถือพระวิษณุซึ่งเป็นเทพที่ทำนุบำรุงรักษาปกป้องโลกใบนี้ค่ะเป็นใหญ่นะคะเวลาโลกเกิดทุกภัยยุคเข็นนะคะพระวิษณุหรือพระนารายณ์นั่นเองก็จะอวตารลงมาเป็นบุคคลต่างๆเพื่อจะปราบยุคเข็นนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3หน้าที่หลักของคัมภีร์สามเวทสามเวทเป็นหนึ่งใน4คัมภีร์ใช่ไหมคะของคัมภีร์พระเวทพระเวทมี4คัมภีร์ใช่ไหมคะสามพระเวทเป็นหนึ่งในนั้นค่ะหน้าที่หลักของสามเวทคือ1สวดสรรเสริญพรรณนาสรรเสริญอำนาจของเทพเจ้า2บันทึกความเป็นมาของเทพเจ้าและพราหมณ์3เป็นคู่มือในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ4เป็นบทสวดแห่ขับกล่อมเทพเจ้าใน ที่อัญเชิญลงมาร่วมในพิธีกรรมนะคะนะคะอันนี้ไม่ยากเลยถ้าเราจำหน้าที่ของคัมภีร์ต่างๆได้ใช่ไหมคะฤคเวทเนี่ยสวดสรรเสริญใช่ไหมคะยชุรเวทเนี่ยเรื่องพิธีกรรมต่างๆขั้นตอนพิธีกรรมสามเวทเป็นบทขับกล่อมอถรรพเวทเป็นคาถาอาคมนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ4ค่ะใช้สวดขับกล่อมเทพเจ้าที่อัญเชิญลงมาร่วมในพิธีนั่นเองนะคะ ข้อที่4ค่ะคัมภีร์ใดกล่าวถึงแนวคิดทางปรัชญาแนวคิดทางปรัชญาที่บอกถึงเรื่องเกี่ยวกับ โมกขะการหลุดพ้นจากความทุกข์ใช่ไหมคะอันนี้จะอยู่ในส่วนของที่เราเป็นส่วนของอุปนิษัทค่ะอุปนิษัทจะเป็นส่วนที่แบบรวมปรัชญาต่างๆของคัมภีร์ พระเวทเอาไว้นะคะต่อไปค่ะบทสวดสั้นๆสำหรับอันนี้เมื่อกี้ซ้ำแล้วค่ะข้อสอบครูรวมมาหลายปีมันก็เลยซ้ำกันบทสวดสั้นๆสำหรับขับกล่อมเทพเจ้าที่เสด็จลงมาในพิธีให้เพลิดเพลินนะคะอันนี้คือสามเวทนะคะนะคะอันนี้ข้อนี้จะซ้ำกับข้อที่ผ่านมาแล้วนะคะนะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดูถือว่ามนุษย์แตกต่างกันเพราะอะไร แตกต่างกันที่เป็นวรรณะต่างๆแตกต่างกันเพราะอะไรนะคะนี่ค่ะนะคะ มีการกระทำที่แตกต่างกันนะคะพอมีการกระทำที่แตกต่างกันก็เลยจะส่งผลค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะในส่วนที่เป็นของศาสนาคริสต์ค่ะค่ะวันนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ